สวัสดีค่ะวันนี้นะคะอูก็พามาดูที่แปลงหนึ่งนะคะที่เพียฟานเป็นแปลงสุดท้ายที่ยังเหลืออยู่นะคะจากจำนวนหลายแปลงมากที่อูขายที่บริเวณนี้นะคะแปลงนี้เป็นที่ดินที่แบบมันสวยมากเลยคือถ้าใครที่เคยดูคลิปก่อนหน้านี้นะคะที่อูแบบ ลงไว้ให้ดูนะคะก็ ก็คงจะเห็นว่ามันเป็นที่ที่แบบอยู่ในย่านชุมชนใกล้ๆกันมีบ้านคนนะคะวันนี้อูก็ให้เขาแบบมาถางที่ให้รถไถนะคะมาไถที่ให้ทั้งหมดเพื่อที่จะแบบ เรียกว่าอะไรอะให้มันดูแบบโล่งเตียนและเห็นขอบเขตของที่ชัดเจนแปลงนี้เป็นแปลงที่สวยมากๆนะคะแล้วราคาก็ดีมากๆเลยตอนนี้จัดลดราคาเป็นพิเศษอยู่คือราคาเดิมนะคะตรงนี้จะเป็นราคาที่ตั้งไว้ราคาแรกเลยก็คือ หกจุดสอง ล้าน แล้วก็ เอ่อเนื้อที่ก็คือสามไร่สองงานกับอีกประมาณสิบกว่าตารางตารางวานะคะสามไร่สองงานกับอีกประมาณสิบแปด สิบเก้าตารางวาประมาณนี้นะคะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยขายอยู่ที่ หกจุดสอง ล้านแต่ว่าตอนนี้นะคะที่แปลงเนี้ยลดราคาลงมามีคนมาต่อราคาไว้จะซื้อขายกันแล้วราคาแต่พอดีว่าติดปัญหาบางอย่างก็เลยยังซื้อขายไม่ได้ทีนี้เจ้าของที่เขาก็เลยบอกว่า โอเคยืนราคานี้ให้ยืนราคานี้เป็นราคาสุดท้ายแต่ขอให้ผู้ซื้อเนี่ยไปโอนเองซึ่งมันถูกมากๆแล้วมันสวยมากๆคือสามารถทำโครงการได้ทำจัดสรรได้นะคะใครที่อยากจะทำบ้านทำ บ้านขาย ดีมากทำหอพักทำอะไรทุกอย่างดีมากคือมันใกล้กับคลังสินค้าคาราบาวแดงถนนเส้นนี้มันเป็นถนนที่แบบ ตรงไปคือมาจากมิตรภาพได้แล้วออกไปด้านหลังเขาเรียกว่าอะไรเข้าออกได้สองทางอะไปด้านหลังมันจะไปโผล่ที่คลังสินค้าคาราบาวแดงนะคะเดี๋ยวอู้ให้ดูคือมันแบบ มันดีมากนี่คือถนนด้านหน้านะคะคือแบบนี้รถสวนสองคันสวนกันได้สบายมากเป็นคอนกรีตนะคะขับรถตามรถสีดำคันนั้นไปเห็นไหมคะวิ่งไปเรื่อยๆจะมีคลังสินค้าคาราบาวแดงเลี้ยวขวาปุ๊บจะไปโผล่ที่ เทศบาลตำบล โนน โน ที่นี่ที่ไหนนะสำราญเทศบาลตำบลสำราญนะคะซึ่ง ก็ออกมิตรภาพได้เลยเออถ้าเลี้ยวถ้าตรงไปแล้วเลี้ยวขวานะก็ออกมิตรภาพได้เลยเทศบาลตำบลสำราญอยู่แค่ไม่ไกลเองนะคะ แล้วถ้าสมมติว่าเลี้ยวซ้ายมันก็จะเป็นเหมือนกับคลังสินค้าขนาดใหญ่ที่เขากำลังก่อสร้างอยู่ใช่ไหมคะแต่ถ้าไปทางนี้ค่ะไปทางนี้นี่ก็จะออกมิตรภาพตรงวัดหลวงพ่อกล้วยนะคะตรงวัดธรรมอุทยานแล้วอู้ให้ดูนี่ โล่งเตียนเห็นไหมคะบริเวณตรงนี้ก็คือเป็นแบบ ตรงบ้านคนหลังนั้นไม่ใช่นะคะอ่าเห็นไหมคะจะเห็นแบบพิกัดค่อนข้างชัดเจนเนาะว่าตรงที่เตียนๆตรงนี้นี่แหละคือที่ที่อูขายนะคะเนื้อที่คือสามไร่สองงานกับอีกสิบกว่าตารางตารางวาตกไร่เลยแค่ประมาณล้านสามแค่ประมาณนั้นเองแล้วติดถนนแบบเนี้ยแถวเนี้ยมีบ้านคนนะคะข้างกันเนี่ยคือบ้านคนมีบ้านคน อยู่ตลอดเลยว้ายมีบ้านคนอยู่ตลอดเลยค่ะแล้วก็แบบ ไม่เปลี่ยวนะคะไฟฟ้า น้ำประปาพร้อมคือสามารถสร้างบ้านได้เลยค่ะ นี่แบบนี้นะคะ คือที่สวยมากอ่ะ คือตอนนี้ลดราคาพิเศษอยู่นะคะ ถ้าใครที่มองหาที่นะคะ อยากได้ที่แบบทำคลังเรียกว่าอะไรอ่ะทำโกดัง ทำหอพักทำบ้านสวนทำ เอ่อบ้านขายอ่ะหน้ามันกว้างประมาณ ยี่สิบห้า เมตรนะทำบ้านขายได้นะ เอาจริง เออ ทำบ้านขายทำโครงการทำได้นะคะทำเลตรงนี้คือดีด้วยไม่เปลี่ยวค่ะ เข้าออกได้สองทาง คือถนนทะลุกันไปได้หมด ที่สวยมากๆเลยเนี่ย รอเจ้าของตัวจริงอยู่นะคะ ก็ถ้าใครที่สนใจก็อย่าลืม โทรหาอูได้เลยค่ะ ตามที่อยู่ที่ขึ้นไว้ตรงนี้นะคะอ๋อแต่ราคานี้พิเศษนิดนึงนะคะ ก็คือ ลดจาก หกจุดสอง เหลือ สี่จุดห้า ใช่ไหมคะ ขอให้ไปออกค่าใช้จ่ายในการโอนเองนะคะ คือรับราคานี้เลยคือ สี่จุดห้า ล้านเป็นราคาสุดท้ายแล้วจริงๆ ตกไร่ละล้านนิดๆเองค่ะ คุ้มมากๆ หาไม่ได้แล้วที่นี่คือเพี้ยฟาน ตำบลสำราญนะคะ สนใจโทรหาอูได้เลยค่ะ